นะคะเราจะมาต่อกันที่หน้าที่ 4 ค่ะ พูดถึงเรื่องพีระมิด เมื่อวานเนี่ยเรารู้จักพีระมิดกันไปละ รู้จักเรื่องของปริมาตรของพีระมิดแล้วนะคะ ซึ่งสูตรปริมาตรของพีระมิดเนี่ยก็คือเศษ1ส่วน3หาที่เขียน ปริมาตร พีระมิด เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณกับพอทคือพื้นที่เนาะ พื้นที่ฐานคูณกับความสูงค่ะ อันนี้คือสูตร แบบฝึกหัดที่ 2 ข้อที่ 1 ใหญ่เขาบอกว่ากำหนดส่วนต่างๆของพีระมิดมาให้นะคะ แล้วก็ให้เราเติมข้อมูลที่โจทย์ยังไม่ได้ให้ลงไปนะคะ ฐานสามเหลี่ยม ข้อที่ 1 เลยเนี่ยพีระมิดนี้เป็นฐานสามเหลี่ยมค่ะ ฐานสามเหลี่ยม มีความยาวของฐานเนี่ย10แต่เขาให้พื้นที่ฐานมาแล้วเรียบร้อย ให้พื้นที่ฐานมาแล้วให้ความสูงมาแล้วดังนั้นข้อนี้เราทำหน้าที่แค่ตั้งสูตรก็คือเศษ1ส่วน3คูณกับพื้นที่ฐานคูณกับความสูง แล้วเราจะได้ปริมาตรนะคะ ดังนั้นครูทดตรงนี้นะ เศษ1ส่วน3ข้อที่1เศษ1ส่วน3คูณกับ25รูท3คูณกับความสูงคือ9ตัดทอนได้3 1 3 3 3 9ก็จะเหลือ25 1เราไม่คิดถูกไหมคะ เพราะว่าคูณอะไรได้เท่ากันนะคะ25รูท3คูณ3เอาเฉพาะตัวเลขจำนวนเต็มๆเนี่ยมาคูณกัน จะได้ว่าข้อนี้ตอบ75รูท3ค่ะ เสร็จแล้ว1ข้อนะคะ ข้อที่2ฐานสี่เหลี่ยม ฐานเนี่ยความยาวด้านละ 8.2 ค่ะ มีความสูง 10.5 ไม่ได้ให้พื้นที่ฐานมาแต่ว่าเป็นฐานสี่เหลี่ยม ความยาวด้านละ 8.2 แสดงว่าเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวด้านละ 8.2 ดังนั้นพื้นที่ฐานก็คือเอา 8.2 มายกกำลัง2หรือเอา 8.2 คูณ 8.2 ก็ได้ ได้เท่ากันนะคะ 8.2 คูณ 8.2 ได้ 6 8 8 64 ไม่ใช่ มันต้องเยอะกว่านั้น 67.24 ค่ะ อ่ะทีนี้ในเมื่อเราได้พื้นที่ฐานแล้วได้ความสูงแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปก็ เอามาเข้าสูตร 2 ข้อที่ 2 เศษ1ส่วน3พื้นที่ฐานก็คือ 67.24 คูณกับความสูงคือ 10.5 นักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขค่ะ จับคูณกันทั้งหมดแล้วก็หารด้วย 3 ข้อนี้ตอบ 265.34 265.34 เนี่ยค่ะ แค่เพียงเราเอาข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ย มาหา ในส่วนที่เขาต้องการไปดูข้อที่ 3 ฐานห้าเหลี่ยมนะ ฐานห้าเหลี่ยมให้พื้นที่ฐานมาละ ให้ความยาวแต่ละด้านมาเรียบร้อย ให้ปริมาตรมาด้วย อยากให้เราหาความสูง ก็ ใช้วิธีการเดียวกันค่ะลูก ข้อที่ 3 เศษ1ส่วน3คูณกับพื้นที่ฐานคือ 9.91 คูณกับความสูงเรายังไม่รู้จะเท่ากับ 19.82 แก้สมการชิบชับไปมานะคะ เอา 3 ขึ้นมาคูณกับฝั่งนี้ เอาตัวนี้ลงไปหาร อันนี้น่าจะตัดกันได้อะครูคิดว่า ครูจะ แก้สมการ ความสูงจะเท่ากับ 19.82 คูณ 3 แล้วหารด้วย 9.91 ซึ่ง 9.91 เนี่ย กับ 19.82 เนี่ย ตัดทอนกันได้ สุดท้ายแล้วเหลือแค่ 2 คูณ 3 ซึ่งผลลัพธ์ข้อนี้ก็จะเท่ากับความสูงเท่ากับ 6 ค่ะ อีก 2 ข้อที่เหลือนักเรียนน่าจะทำเองได้นะคะ ให้เรียนไปทำเองอีก 2 ข้อที่เหลือนะ ฐานสี่เหลี่ยมก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้ให้ โอ้ อันนี้ง่ายเลย ไม่ได้ให้ ความยาวแต่ละด้านมา แต่ให้พื้นที่ฐานมาแล้ว สี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันนะคะ เป็นจัตุรัส ดังนั้น ถ้าพื้นที่ทั้งหมดเป็น 64 หนูก็จะแค่ต้องหาว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ 64 ถ้าพูดใหม่ก็คืออะไรที่เป็นตัวเลขเดียวกันคูณกันแล้วได้ 64 หนูก็จะได้ด้านตรงนี้มานะคะ เขาให้ปริมาตรมาแล้ว อันนี้เป็นเลขกลมๆ 2 ข้อนี้จะเป็นเลขที่ไม่ค่อยเยอะ แต่ฐานหกเหลี่ยมอาจจะเลขเยอะนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปหาเอาเด้อ พื้นที่ครูใบ้แล้วกัน ข้อนี้ครูให้พื้นที่ฐานมาด้วย ข้อ 6 นะ ครูให้พื้นที่ฐานคือ 54 เพราะว่ามันต้องใช้สูตรไง แต่ในส่วนที่เหลือเรียนไปหาเองนะคะ ปริมาตรนักเรียนหาได้แน่นอน ใช้สูตรเลยเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณกับความสูง ส่วนข้อนี้ อะไรยกกำลังสองแล้วได้ 64 ใส่ลงในนี้นะคะ นักเรียนก็จะหาความสูงได้เพราะเขาให้ปริมาตรมาแล้วเนาะ ต่อไป พีระมิดหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ทำด้วยไม้นะคะ มีฐานยาวด้านละ3 เซน สูง 10 เซน พีระมิดหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ามีฐานยาวด้านละ3นี่ไงเขาวาดมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านนี้ด้านละ3ด้านละ3ด้านละ3จงหาปริมาตรของพีระมิดนี้ มีฐานอ๋อความสูงของเขาเราต้องหา ความสูงเรายังไม่ได้ นะคะเราจำเป็นต้องหาความสูงของสามเหลี่ยมเนี่ยจากสูตรก่อน อันนี้นี่เขาให้ตรงนี้มา เขากำหนดให้ x เป็นความสูงให้ x แทนความสูง ของ สามเหลี่ยม นะคะ ถ้าเราอยากรู้ เราใช้พีทาโกรัสหาได้ครูยกไม่ยกดีกว่าเอาอันนี้ สีเขียวนะคะสีเขียว ด้านนี้เป็น3ด้านนี้เป็น3/2ถูกไหมคะเพราะว่ามันลากมาตั้งฉากปุ๊บ มันจะแบ่งครึ่งพอดีดังนั้นถ้าด้านละ3มันก็จะกลายเป็น3/2ถูกไหมคะทีนี้ทำยังไงใช้พีทาโกรัสเลยค่ะ จะได้ว่า พีทาโกรัสจำได้ไหม x ยกกำลัง2เท่ากับ3ยกกำลัง2ลบกับ3/2ทั้งหมดกำลัง2ไอ้3 3เนี่ยเป็น9แน่นอน ได้เท่ากับ9ลบกับ9/4 9ลบ9/4ได้27/4แต่มันคือ x ยกกำลัง2ค่ะลูก หนูต้องหาแล้วอะไรเอ่ยยกกำลัง2ได้27ดังนั้นได้ x เท่ากับ ครูถอดรูทให้เลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลา3รูท3เพราะว่า27มันถอดมาได้ไม่หมดถูกไหมคะส่วนด้วย2นี่คือความสูงนะ3รูท3ส่วน2ดังนั้นเราจะได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมแต่ละอันละ เพราะฉะนั้นพอทอ สามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับฐาน ฐานจริงๆก็กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่3ถูกไหมคะ คูณกับ3คูณกับความสูงที่หาได้เมื่อกี้ก็คือ3รูท3ส่วน2ไม่มีอันไหนตัดทอนกันได้เลยหรือ เศษ1ส่วน2คูณ3รูท3ส่วน2 3คูณ3เป็น9นะคะ อ่ะ3คูณจะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะ จะเท่ากับ9รูท3เอาตัวล่างคูณตัวล่างบนคูณบนนะคะ ได้4ส่วน4ตารางเซนติเมตรตรสมจุด ตารางเซนติเมตร แล้วยังไงต่อ หนูก็ต้องไปนับเขาบอกว่าเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่มีฐานเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมยาวด้านละ3หนูไปนับซิมันมีกี่สามเหลี่ยมกี่อัน1 2 3 4 5แล้วก็6ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะหาพื้นที่ฐานของพีระมิดค่ะ ดังนั้น พื้นที่ฐาน พีระมิด เท่ากับ6คูณกับ9รูท3ส่วน4อันไหนตัดทอนได้หนูตัดเลยนะคะ จะได้4 1 4 4ไม่ใช่ เอา2ตัด2 2 4 2 3 6จะได้เท่ากับ27เพราะว่า3คูณ9ได้27เนาะรูท3ทั้งหมดส่วนด้วย2ตัดทอนไม่ได้ค้างไว้นะคะตรจุดซมจุดแต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้อยากรู้ พื้นที่สามเหลี่ยมไม่ได้อยากรู้พื้นที่ฐานของพีระมิดเขาอยากรู้ปริมาตรถูกไหมลูกอยากรู้ปริมาตรของพีระมิดดังนั้น เอาความรู้ที่ได้ จากการเรียนเมื่อกี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องของสูตรนะคะมาประยุกต์ใช้กับ ผลลัพธ์ที่เราหาเมื่อกี้ ปริมาตร พีระมิด เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพท ฐานคูณกับสูง เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานของเราเมื่อกี้หาได้คือ27รูท3ส่วน2 27รูท3ส่วน2คูณกับความสูงโจทย์ให้มาแล้วคือ10อันไหนตัดทอนกันได้ตัดเลยค่ะ2 1 2 2 5 10 3 1 3 3 9 27ดังนั้นข้อนี้เหลืออะไรกับอะไร2อ๋อเหลือ9คูณ5ตอนแรกครูมองไม่เห็นครูจะตอบ9รูท3ไม่ใช่นะคะเหลือ9กับ5ดังนั้นข้อนี้9 5 45เท่ากับ45รูท3แต่ถ้าปริมาตรหน่วยจะเป็นลบ ลูกบาศก์นะคะลูกบาศก์อะไรก็ให้ไปดูที่โจทย์ถ้าเซนติเมตร ตรงนี้ก็ต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรถ้าเป็นเมตรก็ลูกบาศก์เมตรแค่นั้นเองนะคะ อ่ะในส่วนของข้ออื่นๆนะคะเดี๋ยวครูจะส่งเฉลยให้นะคะนักเรียนไม่ต้องกังวลใช้หลักการใกล้ๆกันวิธีการใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูในส่วนของพื้นที่ผิวของพีระมิดกันบ้างนะคะ ในส่วนของพื้นที่ผิวของพีระมิดนะคะ คำว่าพื้นที่ผิวคืออะไรพื้นที่ผิวก็คือบริเวณรอบนอกของเขาอะค่ะ บริเวณรอบนอกของเขาอะเนาะ เนี่ย พื้นที่ที่อยู่ข้างนอกข้างนอกข้างนอกรวมถึงข้างใต้ด้วยนะคะ นั่นแหละถ้ารูปที่เขาคลี่ออกมาก็จะเป็น แบบนี้ นะคะให้เห็นว่านี่ทั้งหมดเลยที่ต้องการนี่คือทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะซึ่งพื้นที่ผิวก็จะต้องใช้สูตรเหมือนกันนะคะพื้นที่ผิวถ้าพูดง่ายๆก็คือการเอาพื้นที่ผิวด้านข้าง เนาะด้านข้างเนี่ยทั้งในส่วนของด้านข้างๆทั้งหมดเนี่ยค่ะ บวกกับพื้นที่ของฐาน เพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งพูดไปว่าอย่าลืมด้านล่างถูกไหมคะแต่ว่าเอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ พื้นที่อะไรต่างๆอะไรเงี้ยฐานเป็นอะไรอะเราก็คิดอันนั้นเช่นฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมเราก็ใช้สูตรของรูปสี่เหลี่ยม ถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ใช้สูตรสามเหลี่ยมเหมือนข้อเมื่อกี้นะคะ อย่าลืมว่าพีระมิดฐานเป็นวงกลมไม่ได้นะคะฐานต้องเป็นรูปเหลี่ยมต่างๆอ่ะมาดูในส่วนของสูตรต่อไปพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างทำไมต้องมี นี่ไงตรงนี้ไงนะคะพื้นที่ผิวข้าง ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบรูปของฐานความยาวรอบรูปของฐานนะเนี่ยในส่วนตรงนี้ ความยาวรอบรูปนะคะไม่ใช่พื้นที่ข้างในนะคะความยาวรอบรูปของฐาน แล้วก็คูณกับส่วนสูงเอียงเดี๋ยวมาดูกันว่าส่วนสูงเอียงเป็นยังไง อ่ะตัวอย่างบอกว่า ให้หาพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสเดี๋ยวให้เห็นสูตรด้วยอ่ะ ให้หาพื้นที่ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีขนาดยาวด้านละ14เซนแล้วก็สูง24เซน สูง มี ไอฐานนะด้านละ14เขียนลงไปเลยก็ได้14ถูกไหมนี่นะ14ทีนี้ จากรูปสี่เหลี่ยม ABC D A B C D เป็นฐานซึ่งยาวด้านละ 14 นี่ไงครูใส่ข้อมูลลงไปแล้วถูกไหมคะ จุด O เป็นจุดยอดของพีระมิดนี้นะคะ OX เขาลากลงมา ก็คือถ้าลากเส้นตรงตัดลงมาเลยค่ะ จากจุดยอดมาหาฐานเนี่ย OX เป็นส่วนสูงของพีระมิด ตรงนี้เรียกส่วนสูง แต่สูตรเขาใช้คำว่าสูงเอียง ไม่ใช่สูงเฉยๆนะคะ ดังนั้นสูงเอียงเป็นยังไง สูงเอียงก็คือลากจากจุดยอดค่ะ มาตามด้านข้างของพีระมิด ไม่เหมือนกันนะคะ ความสูงของพีระมิดเฉยๆ ลากจากจุดยอดลงมาหาฐาน โดยตรงเลยตัดลงตรงกลางเลยนะคะ ได้สูงตรง แบบนี้เรียกสูงตรงนะคะ แต่ถ้าเป็นสูงเอียงลากจากจุดยอดเหมือนกันลูก ลงมาด้านข้างตามชิ้นข้างๆของเขามา ลงมาหาฐาน แบบนี้เรียกสูงเอียงนะคะ อันนี้เขาก็เลยตัวอย่างในตัวอย่างเขาก็เลยกำหนดว่า OX เป็นความสูงของพีระมิด ส่วน OY เป็นความสูงเอียงของพีระมิด ต่างกันนิดนึงนะคะ เนื่องจาก OXY เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เนื่องจาก OXY นี่ไง เราวาดมาให้แล้ว โจทย์วาดมาให้แล้วใช่ไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มี OX เท่ากับ 24 เซน เพราะว่าอะไรทำไมรู้ว่าเท่ากับ 24 โจทย์ให้มา ดังนั้นใส่ข้อมูลเพิ่มลงไป OX ตรงเนี้ย 24 OX เท่ากับ 24 เซนนะลูกนะ แล้วไงต่อที่มีครูเขียนไว้เลย OX เท่ากับ 24 ซม และ XY ไอ้ตรงสั้นๆตรงนี้ XY เท่ากับ 7 ทำไมถึงได้ 7 เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้มัน 14 ไงคะ หนูลากจากจุดตรงกลางลงมาแบ่งครึ่ง ลงมาแล้วตั้งฉากแสดงว่ามันแบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้น xy เท่ากับ 7 xy เท่ากับ 7 ซม ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการหา OY ค่ะ จะได้ O ขอโทษค่ะ OY ยกกำลังสอง เท่ากับ 24 กำลังสองลบ 7 กำลังสอง ย่อเลยนะ ได้ 24 กำลังสองได้ 600 กว่า 600 อ๋อ โทษที อ๋อ ต้องเป็นบวก ต้องเป็นบวก เพราะว่าอะไร เพราะ2ด้านนี้ มันเป็นด้านสั้น ไม่ใช่ด้านยาวสุด ขออภัยนะคะ 576 ค่ะลูก 576 บวกกับ 49 ซึ่งจะได้ 625 OY กำลังสองเนี่ยได้ 625 อะไรเอ่ย ยกกำลังสองได้ 625 ก็จะได้ OY เท่ากับ 25 เซนติเมตร อ่ะ เนื่องจาก สูตรของพื้นที่ผิวข้างเมื่อกี้ เศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบรูปของฐาน คูณกับสูงเอียง เศษ1ส่วน2จริงๆต้องมีเท่ากับแหละ คูณความยาวรอบรูป ฐาน คูณกับสูงเอียง อ่ะ แล้วไง คูณกับสูง ก็จะได้นะคะ จะได้ว่าพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดก็คือเศษ1ส่วน2ความยาวรอบรูปฐาน ฐานด้านละ 14 มีทั้งหมด 4 ด้าน ถูกไหม 14 คูณกับ 4 คูณ 14 เพราะมันมี 4 ด้านไงนะคะ แล้วก็คูณกับความสูงเอียงที่หาได้เมื่อกี้คือ 25 นะคะ 1 2 28 คูณ 25 ได้ 700 ตารางเซนติเมตรเขาให้มาแล้วนะคะ จะได้พื้นที่ฐานของพีระมิด พื้นที่ฐาน เพราะว่าสูตรมันต้องใช้ถูกไหม สูตรมันต้องใช้ในการเอามารวมกัน ถูกไหมคะ พื้นที่ฐานของพีระมิด ก็ด้านละ 14 ดังนั้นก็เป็น 14 คูณ 14 เท่ากับ 196 ตารางเซนติเมตรนะคะ จากนั้นจากสูตรที่เขาบอกว่าพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวของพีระมิดทั้งหมดมาจากการเอาพื้นที่ผิวข้าง รวมกับพื้นที่ฐานเราได้แล้วค่ะ พื้นที่ผิวข้างคือ 700 พื้นที่ฐานคือ 196 ก็รวมกันเลย 700 บวกกับ 196 เท่ากับ 896 หน่วยจะเป็นตารางเซนติเมตร เพราะเป็นพื้นที่นะคะ หน่วยจะไม่ได้เป็นลูกบาศก์ เพราะว่าไม่ได้ต้องการความจุ ไม่ได้ต้องการปริมาตร เดี๋ยววันนี้เท่านี้นะคะ ให้นักเรียนไปจดลงไปในชีตของตัวเองเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกในส่วนของพื้นที่ผิวของพีระมิดนะคะ